กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC เบิดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อพบพ่อกับน้องนัดคือเก่าจ้า ตอนนี้เขาเจ้ากำลังลาบปลาพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็จะเป็นแบบ ปลามาหลายอะไรเหรอเสะ ทางนั้นสิเป็นล้างถ้วยเนาะพี่น้องเนาะ
ทางนั่งพี่น้อง
<laughs>
น้อยพันน้อย กับตัวปีกคนละโต
ตอนนี้กำลังสลัมมุนพี่น้องเอ้ย ผู้เฮ็ด ผู้นั่งพิงแดดพี่น้องเต็มเลยพี่น้องเอ้ย สลัมมุนเลยตอนนี้
แปลก
บ่าวใต้กำลังสารวนเลยพี่น้องตอนนี้ จักเพิ่นหาหยังบ่ฮู้
มันสิขัวได้ มันไปต่อคนขุด
นั่นคือวิธีลาบปลาพี่น้อง ต้องสองคนจับ <laughs>
อะไรเฮ็ดดอกยังคาวกระด้านอยู่ แต่ที่ปอกทิ้งเลย
ใกล้
มันแดง มันตอบกับอันนี้นะ ขาวตลอดเลืองตลอด คนดำก็เป็นคนขาว คนขาวไปให้เหลืองหมด มาเลยน้ำมันเลี้ยวเข้าเลี้ยวเข้าเลย ยุบมันไม่ใช่ เก็บไปเอาได้แค่นั้นน่ะ แต่พูดน่ะ เออ
เป็นแกงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่าวใต้กำลังเสิร์ฟพี่น้อง กำลังย่อพาข้าวเสิร์ฟตอนนี้เนาะ
ตับยังไม่ทันไรไม่ติด
ไปแล้ว
มันมีแต่ใบอันนี้ เพราะว่ามันเข้มได้นี่นะ
ตอนนี้กำลัง
มันบ่มีจองแขน จอง อย่าลิ้นเปื้อนเด้อลูกเด้อ สุกดินเปื้อนเด้อลูกเด้อ แฮงบ่หล่อเด้อ คือใครเนี่ย
กะบ่ไหวแล้ว อ้าว นี่กะบ่ไหวแล้วลงนี่ อ่ะ
เดี๋ยวเขาหาที่ว่า
อ้าว มันสิขึ้นเลย
หน่อย หน่อย เรียนกันกองแล้วแม่ ยันนะ
ปาโท เทใส่กะละมังเลย
โตจับสิเฮ้ย ไปจับไปได้กะละมัง
<laughs>
เราว่ากะละมังมันหนัก ซอยกะละมัง
โอ้ย น่าเอ้ย เตรียมมาซีมเด้อ ผู้ซีมได้นะ
เฮ็ดซื่อๆ บ่ได้ซีมบ่ ผู้เฮ็ดเนี่ย
ผู้เฮ็ดซีมได้แต่หน้า
ซุปมาซีมได้
เออ เจ้าบ่กินดิบ
ผัดใหญ่จะถกแล้ว โอ้ย เขาบอกเอาลอยแท้ ลอยคานหนูทำได้ อีหมกอีก อยู่ในเฮือน อยู่ในก็ตาม ตาม
เอามานะแม่ก็ดิ
<laughs> ปิ้งปลาพี่น้องเอ้ย ทางนี้
เอาลงมานำกัน นี่ นี่ นี่
ปิ้งปลาใส่ผ้าขาวบ่ ปิ้งปลาใส่ผ้าขาวบ่
เออ พากันคนนำกัน นี่
แต่ละคนนี่เป็นนี่
นึ่งข้าวตลอดพี่น้องเอ้ย ว่างบ่ได้พี่น้อง ต้องนึ่งตลอดข้าวเนาะ แต่ว่าแขกคนมาหลายพี่น้องเอ้ย ทุกอย่างคือเฮ็ดเตรียมฮับแขกแล้วก็ย่อเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ เตรียมฮับแขกแล้วก็ย่อพี่ย่อน้องเนาะ ที่ว่ามาเต้าโฮม งานแจกย่าแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้อง งานบุญงานแจกนะพี่น้องเนาะ ผัวเพิ่นก็บ่ได้ถิ่มได้ปาเด้อ ผัวเพิ่นก็มาตลอดเด้นะ ใส่หมวกดำๆ นะผัวเพิ่นพี่น้อง ผัวผู้ตายน่ะเนาะ ปู่ของย่าแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องเอ้ย บรรยากาศในงาน
ไม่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 โลดเอาบ่ดอก เอาลงตู้ก็เป็นเขาก็หัวเราหน้าแล่หลังแม่
โอ้เอาลงกันใส่กะละมังอันเดียวกันเลย
เนี่ยละปะ
ชามเดียวเลยพี่น้อง อันนี้คือลาบปลาเด้อพี่น้องเด้อ ลาบกับก้อยสิบ่คือกันเด้อพี่น้อง
คือเด้อลาบคือลาบก้อยคือก้อย
ผู้ลาบก็มีแต่ผู้งามๆ
แนวมัน
<laughs> คือสิแซ่บอยู่ดอกผู้ลาบมีแต่ผู้งามๆพี่น้องเอ้ยหน้าขาวๆ
ผู้แพ้มันคอทีมชี้ชม
กินโลด กินโลด
ปากแนมกล้อง
มันเย็นแล้วอิหยังก็บ่อยาก
โอ้ยสำนีกันเลยอยู่แล้วกิน
เอาดนตรีมาว่ามื้อแลงน่ะ
ดนตรีหยังเนาะบัดนี้เนาะ ป้าโทษพี่น้อง คือมาเว้าใหญ่แท้บัดนี้ มาเว้าใหญ่ไปตาสิบ่อยากเมื่อแท้บัดนี้
ยอกๆแงะๆก็พอแล้ว
ม้วนวะม้วนยอกแยก
อันนั้นแล้วแต่เจ้าภาพเพิ่นเด้อนะเด้อ
ตามตลาด
อันนี้คือบรรยากาศในงานเด้อพี่น้องเด้อ แม่ครัวลายลายอเลียรอพี่น้องเอ้ย แม่ครัวหลายหลายเฮาละจนบ่จักลายสิเฮ็ดพี่น้อง แบบว่ามีแต่บ้านเขาเจ้าเฮ็ดเนาะ เฮาบัดบ่มีแบบว่า
โอ้ยคิดว่าบ่มีมือว่าง
ว่างอยู่ว่างอยู่
มันไปเต็มปากแล้วนะ
มันน่าใจใจมันเต้น
เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบเขาในเนี่ยลูกแป๊บนึง เอ๊ะเขาใน
มานะมาขึ้นอย่างเดียวขึ้นนั่งอย่างเดียว
ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยกล้องมืดไปโพด
กินโลดกินโลด
เอาให้มัดกันลูก
พูนน่ะ มีงัดทางงัดอีกทางนี้
สากเลยจ้า สากจ้า พี่น้องเอ้ยสากมันคือสากใหญ่
เออ
ๆสากน้อยก็ยังลุก
บ่แม่นมักใหญ่บ่
แม่ทั้งใหญ่ทั้งยาวสุดใจ
พูนน่ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวสุดใจว่าซั่นพี่น้อง
ใจไม่น้องแป้งเด้อ
อืม
ไม่น้องแป้ง โอ้แป้งมันเทิงดอกเนาะ แป้งเขาลงลาบ
แม่กินคือ
อันที่ลากพักเนี่ยกระชาเนี่ย
โอ้ อีแต้ม เออ ช่วยให้นางเอ้ย หอมป้อมน้ำมัน
ทางนี้ก็สิเป็นนั่นสาวๆ ล้างถ้วยล้างชามพี่น้อง บ้านอันนี้ตั้งมาหลายเลียโลพี่น้องเอ้ย อุ้ย หลายโพดโพ
เอาละ
ป้าโท บ่ได้ลาบแต่ป้าไปถือกันกางเกงตัวเองอีก
แซ่บคักพี่น้องเอ้ย
ซ้ำที่
เหลือซิมนะ
<laughs>
เฮ้ย เนาะ น้ำเนาะ เอาครับ กอดคอตัวเองตาย แล้วว่าเขาว่าฉันแต่ว่าย่านเผ็ด มันบวกก็บ่ได้พอไหน บ่พอ มันยังมันขาวมันล่าง มันต้องอุ้มครึ่งหลับฝาเด้อ มีแต่ลาบปลาบ่มีซี้นเด้อพี่น้อง
เอาแล้วแม่ เอาลงมาแต่บางข้าวผมมีนะ
เก็บใส่ถุงยางขึ้นไว้ติ แล้วก็จะถามหา
เขาแช่เขานั่นแล้ว เต็มตู้
มาจะใส่บ่ได้ แก๊สบ่ได้
ลาบปลาบ่ใส่ถั่วบ่
เออ คือบ้านนี้
ใส่จ้า กินครับ
อืม
โอ้ย นางมันกินแล้วแหละ มันกินไปยากนั่นน่ะ
เราเคยชิม เราเคยชิม เราเคยชิม
ก็บ่ได้ ไม่ว่าคือน่ะก็มัน
ก็สิสาละวนแบบนี้จักหน่อยพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งพี่น้องทางหน้าเฮือนแล้วก็ทางในเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยจ้า อันนี้เป็นในเต็นท์เนาะพี่น้อง ในข้างเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นข้างบ้านข้างเฮือนเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็มาย่อแขกแบบนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ย่อแขกย่อคน นั่งเต็มเลยพี่น้องเอ้ย ทางในเฮือนพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดกองบุญอยู่สามกองพี่น้องเอ้ย แม่น้องแก้มบุ๋มสองกอง แล้วก็ป้าเพิ่นกองหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แขกคนทางในก็สิเต็มแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย แม่ยายจื้นก็อยู่ข้างในพุ้นเนาะ อันนี้มีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เด้อพี่น้องที่อยู่ทางในนี่เด้อพี่น้อง มีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเต็มอยู่ในเฮือนเนาะพี่น้องเนาะ งามๆ งามๆ อีลอยมาแต่ไส ป้า เสื้อแขนยาวคือบ่ใส่ สาวเลยนะ หยอกๆ แล้วนี่ ใส่อีกนะแม่ ใส่เสื้อบางแท้นี่ แม่ใหญ่นั่งอยู่ใน เห็นแม่ใหญ่อยู่บ่ แม่ใหญ่จื้นก็มาได้ โอ้ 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 ผู้ใดบัดขวักเฮาอยู่แวบแวบอยู่พี่น้องเอ้ย กำลังสิจบคลิปก็บ่ได้จบ บาดนี้ตาย ผู้ใดขวักเฮาอยู่แวบแวบอยู่ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ขวักแวบแวบเวิบเวิบพี่น้องเอ้ย คนมาแต่ทางใดบาดนี้ เชิญเด้อเอ้ย เชิญ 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 โธ่ มาขวักหยังแวบแวบเวิบเวิบอยู่แท้นี่ อุ้ย บ่ได้เห็น บ่ได้เห็น ว้า มีแต่ผู้งามๆ บ่จื้อแล้วเว้ย มีแต่ผู้งามๆ เนาะ ป้าโธ่ มีแต่ผู้จบๆ งามๆ พี่น้องเอ้ย มีแต่ผู้หล่อๆ มานำกัน ปะปะปะ ไปนั่งโต๊ะพุ้นแหละ สิหาข้าวให้กิน เอาล่ะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี เข้าโต๊ะ เข้าโต๊ะเลย
เราบ่ได้อยากหรอก หามาแต่กิน
<laughs> มากันนั่นหกคนบ่ เออ คู่ไผคู่มันเลย โอเค
สวัสดีค่ะ